สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้เราเรียนกันเรื่องวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับ เราทบทวนกันสัปดาห์ที่แล้วก่อน สัปดาห์ที่แล้วเรียนเรื่องระบบคิดฐานสิบกับระบบคิดฐานสองใช่ไหมระบบคิดฐานสิบมีตัวเลขใน การคิดอยู่กี่ตัว
สี่
สิบตัวมีเลขอะไรบ้างโอมศูนย์ถึง
เก้า
เก้าเลขสิบเกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะครับ แต่พอเป็นระบบคิดฐานสองมีตัวเลขที่ใช้ แทนตัวแทนตัวแทนการคิดกี่ตัว
สอง
สองตัวคือเลข
ศูนย์กับ
ศูนย์กับหนึ่งนะครับ แล้วมันต่างกันยังไง ระบบคิดฐานสองมันมีแค่สองตัวคือศูนย์กับหนึ่งมีแค่สองทางเลือก ถูกผิดใช่ไม่ใช่ขาวดำ งงไหม ไม่งง แต่ถ้าเกิดเป็นระบบคิดฐานสิบมีเลขศูนย์ถึงเก้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้สิบเหตุการณ์ มันมีข้อแม้เกิดขึ้นได้ เช่น ขาวกับดำ เมื่อกี้จากระบบคิดฐานสอง พอมาระบบคิดฐานสิบมันจะมีขาวเทาดำนึกออกไหมครับ มันจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมา ซึ่งพอเลือกตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นแล้ว เสี่ยงต่อการทุจริตมากขึ้นไหมลูก มากขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูพฤติกรรมการทุจริต ดูซิว่าแบบไหนที่เรียกว่าเป็นระบบคิดฐานสองกับระบบคิดฐานสิบนะครับ ถ้าเป็นระบบคิดฐานสองเขาบอกว่าจะไม่รับของจากผู้มาติดต่อราชการ จะไม่ใช้รถหลวงในเรื่องส่วนตัว จะไม่ใช้โทรศัพท์หลวงโทรธุระส่วนตัว จะไม่นำอุปกรณ์การไฟฟ้าส่วนตัวมาชาร์จที่ทำงาน จะไม่นำวัสดุครุภัณฑ์ไปใช้ที่บ้าน มีอะไรอีกครับที่อยู่ใกล้ตัวพวกเรา เป็นระบบคิดฐานสอง ถูกกับผิด ใช่ไม่ใช่ มีแค่สองทางเลือกครับ มีไหม
อืม
อ่ะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
ไม่นำของเพื่อนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
เออไม่เอาของเพื่อนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมครับ ส่วนระบบคิดฐานสิบมีวัสดุครุภัณฑ์ เอาของครุภัณฑ์เอาของหลวงไปใช้ที่บ้านได้
ไปก็ได้
เอาของรถยนต์หลวงมาใช้เป็นธุระส่วนตัวก็ได้ เอาโทรศัพท์หลวงมาโทรติดต่อธุระส่วนตัวก็ได้ หรือเอาอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนตัวมาชาร์จที่ทำงานก็ได้ บอกว่าเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาชาร์จใช้ของหลวงใช้ในงานหลวงนะครับ หรือจะใช้น้ำประปามาล้างรถก็ได้ ไม่เป็นไร เพราะเรามีเหตุผล ก็เพราะว่าฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ แต่ที่จริงมันผิดไหมลูก ผิดนะครับอ่ะสำหรับวันนี้จะเรียนเรื่องคิดดี คิดได้ คิด
เป็น
เป็นนะครับ คิดได้คิดดี คิดเป็น ในหัวข้อคิดให้ได้ คิดให้ดี คิดให้เป็น ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเปรียบเทียบการคิดได้ คิดดี คิดเป็น ออกเป็นฐาน เป็นขนมชั้น คิดได้จะอยู่ชั้นล่างสุด คิดดีจะอยู่ชั้น
กลาง
กลาง และคิดเป็นจะอยู่ชั้น
สูง
สูงนะครับ อ่ะ มาดูกัน มาดูกันว่า คิดดีคิดได้คิดเป็นจะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ อ่ะคิดได้ คิดได้คือคิดก่อนทำคิดถึงผลกระทบที่เกิดกับประเทศชาติ คิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นหลังจากการทำทุจริตนะครับ เป็นเรื่องพื้นฐานคิดอย่างมีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ตัวได้ตลอดเวลานะครับ คิดถึงคนรอบข้างเนาะ พอมาคิดดี คิดดีจะคิด เกี่ยวกับเรื่องของพอเพียง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ด้วยได้ชั่วทำแบบไหนได้แบบนั้นนะครับรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อกฎระเบียบของตัวเอง ส่วนคิดเป็นคิดเป็นจะคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันชัดเจนไม่เอามารวมกันนะครับคิดแยกแยะเรื่องตำแหน่งหน้าที่กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันไม่เอาของส่วนรวมมาเป็นของส่วนตัวนะครับอ่ะ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างพฤติกรรม คิดได้คิดดีคิดเป็นครับถ้าคิดได้ มองฐานต่ำเราจะบอกว่าการไม่ลอกข้อสอบเป็นเรื่องพื้นฐานใกล้ตัวเรา เราจะต้องไม่ลอกข้อสอบ ใช่ไหมครับ เพราะว่าการสอบเป็นการวัดใครครับ วัดตัวเรา ไม่ได้วัดคุณครูไม่ได้วัดเพื่อนถูกไหมครับถ้าเราลอกเพื่อน แสดงว่าข้อสอบได้ลอกได้วัดตัวเราเองไหมไม่ได้วัดตัวเองนะครับ คิดดีพอมันเป็นฐานกลาง เมื่อกี้นี้เราบอกว่าไม่ลอกข้อสอบเป็นคิดได้คิดดี เปลี่ยนจากการลอกข้อสอบเป็นอะไรครับ เออคิดเอง เปลี่ยนจากการลอกข้อสอบเป็นคิดเอง หรือ ให้เพื่อนติวให้ได้ไหมได
ได้
้
ให้เพื่อนติวให้
ให้เพื่อนติวให้ เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้อไหนครับพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
พอ
พอประมาณเราดูแลความรู้ความสามารถของตัวเราเองมีเหตุผลได้ไหมให้เพื่อนติวให้ได้มีเหตุผลยังไงดีครับ เออเรายอมรับไงครับ เรายอมรับเมื่อเรายอมรับแล้วเป็นเหตุที่ทำให้เพื่อนมาติวให้เราได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่รู้ แต่จะติวเหรอรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเราจะได้ความรู้เพิ่มไหมครับไม่ได้มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดียังไงดีครับ ถ้าเราได้ติวกับเพื่อนเราจะทำไมสอบตกหรือสอบผ่าน สอบผ่านเพื่อนเองก็ถือว่าเป็นการอะไรในตัวเลย ฝึกหรือทบทวนไปในตัวนะครับพอมาคิดเป็น พอมาคิดเป็นมันต้องย้อนกลับขึ้นอีกฐานสูงกลับขึ้นอีก เริ่มตั้งแต่ในห้องเรียนเลยว่าถ้าเป็นการคิดเป็นเราต้องตั้งใจเรียนใช่ไหม ตั้งใจเรียน ไม่เข้าใจให้ทำไม
ถาม
ถามใครครับ
ถามครูถามเพื่อน
ถามครูถามเพื่อน แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็กลับมาทบทวน นี่คือคิดเป็นนะครับ คิดให้กว้างขึ้นเนาะ เดี๋ยวคุณครู จะมีกิจกรรมให้พวกเราเล่นนะครับ มีกิจกรรมให้พวกเราเล่น คุณครูมีเลขหนึ่งถึงสามในใจ ใครเลือกเลขหนึ่งยืนขึ้นครับ ใครชอบเลขหนึ่งยืนขึ้น คนเดียวเองเหรอ สอง มีอีกไหม เลขหนึ่งครับ ใครชอบเลขหนึ่ง โอเค อ่ะ ใครชอบเลขสองครับ คุกเข่าขึ้น
มีเลขอะไรบ้างนะ
หนึ่ง สอง สาม ใครชอบเลขสองคุกเข่าขึ้นครับ อ่า
เรามันคนละชั้น
ที่เหลือเป็นเลข สามนะครับ เป็นกลุ่มที่หนึ่ง สอง และสามนะครับ อ่ะ เข้ากลุ่มเลยครับ
ฉลาดใหญ่
แน่ ชอบเลขสี่ วันนี้ไม่มีสี่ มีแค่ สาม
สาม
อ่ะ เข้ากลุ่มครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ช่วยกันระดมความคิดว่า
นี่เขาไม่เรียกกูแม่นี่เขาเรียกครู
คิดได้ คิดดี คิดเป็น มีพฤติการอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ
สองไม่ได้สอง ไอ้กาย
คิดได้ คิดดี คิดเป็น มีพฤติการอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ
ฉลาดใหญ่ นั่งดีๆมึงจะไปนั่งกูหาสองคืออะไรนะคะ
ครับผม ยังครับ ยังไม่ได้แบ่งครับ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
อ่ะ มีกลุ่มสองคน มีคู่ มีกลุ่มเล็ก และมีกลุ่มใหญ่ หนึ่ง สอง และสาม นะครับ อ่ะ
ไม่พูด
เมื่อกี้นี้คุณครู ให้พวกเราเลือกเลขที่ชอบใช่ไหม รอบนี้เอาใหม่ รอบนี้เอาใหม่ สีขาว สีเทา สีดำ ให้พวกเราเลือกสีมาหนึ่งสีในกลุ่มครับ ตกลงกันมาหนึ่งสี ขาว เทา ดำ
เอาเลือดช่วง
หนึ่ง
ดำ
ชอบขาวขาว หมายถึงอะไรครับ ยางลบหรือซาลาเปา ซาลาเปาใช่ไหม
ชอบใหญ่ๆ
เลิกหัก หาทางออกแทบไม่ไปเลยนะ สีอะไรลูกดำครับ
ผู้ขาดำค่ะ
สีดำ
ขาวครับ
ขาว
ดำ
อะไรเขามีขาวดำเทา
ไอ้ควยเรือเต่า ห้ามึง เอาสีเทาครับ
สีเทานะครับ อ่ะ สีขาวเขาบอกว่าสีขาวเปรียบเสมือนสีที่บริสุทธิ์สะอาดให้เป็นคิดฐานสูงครับคิดเป็น
ใช่ค่ะ สกปรกเสื้อโขกเดี๋ยวผม
สีเทาสีเทายกมือ อ่าสีเทาอยู่ฐานกลางครับคิดดี สีดำฐาน ต่ำครับฐานต่ำ
กูแพ้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาเขียนพฤติการ ให้ออกมาเขียนพฤติการหรือพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับคิดได้คิดดีคิดเป็นนะครับเขียนได้มากที่สุดมีรางวัลให้ ให้เวลาหนึ่งเพลงอยากฟังเพลงอะไรดี
เพลงหนึ่งชั่วโมงครับธรรมดา
เพลงหนึ่งชั่วโมงเกลียดแฟนเก่า
ธรรมดาเจ้าผู้เดียวหกหกนาที
คนธรรมดาเหรอ
ธรรมดายาว
อ๋อ
เจ้าผู้เดียว
ท่านนี้เหมือน
ชีวิตเธอดีแล้วแทนได้ไหมครับ อ่าช่วยกันคิดช่วยกันเขียนครับลูกมา ปรึกษากันเขียนได้มากที่สุด มีรางวัลให้ทั้งกลุ่มครับ นี่ครับปากกาอยู่นี่ครับปากกาอยู่นี่ ตอนนี้คิดได้กำลัง ระดมสมองเลย เยอะเลย เหลือคิดดีคิดเป็น แบ่งกันครับแบ่งกันช่วยกัน อย่าลืมนะ คิดได้เป็นระบบคิดที่ไม่ทำการทุจริตกับ ประเทศชาตินะครับคิดถึงผลกระทบของประเทศชาติคิดดีเน้นหลักคิดของเศรษฐกิจพอเพียง
ขอแต่หวานนึง
ส่วนคิดเป็นนะครับเป็นระบบคิดฐานสูงแล้วนะครับ
พูดไม่ใช่เลย
แบ่งกันครับแบ่งกัน ได้ไหม
ฟังกู
อ่าเพลงไปครึ่งเพลงแล้วเร็ว ช่วยกันช่วยกันครับ เพลงครึ่งเพลงแล้ว คิดได้ช่วยกันระดมความคิดใหญ่เลยครับไม่ทำร้ายผู้อื่นไม่ขโมยเครื่องเขียน ไม่ขโมยของเออ อะไรบ้างครับที่เป็นพฤติการ เกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตในหัวข้อคิดได้คิดดี คิดเป็นครับมา ช่วยกันระดมความคิดครับ คิดดีเริ่มมาแล้วคิดดีบอกไม่ขโมยของคนอื่น ไม่อะไรดีครับคิดดี คิดเป็นส้มแล้วเนี่ยคิดเป็นส้ม
คิดได้ว่าเขาไม่รับหนังสือออกมา
อะไรบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนไม่ทราบเหมือนกัน
ชิบหายแล้วข้อนี้ น่าเกลียดมาก
โอ้คิดได้ได้ของมาเพียบเลย
หนูเขียนไม่ขโมยหนูเขียนไม่ไข่โอย
ไม่โถย
แล้วเขียนแบบเป็นสระโอหอไข่มอไม้ เครื่องเรียน
เครื่องเรียน
ไม่เอาไม่เอาลูกมือบอกกันไป
อ่าเร็วอ่าเร็วทำเวลาทำเวลา
ไม่น่าน่าทักไปถ้ารู้ว่าเขาไม่ ไม่อะไร
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
สี่สี่นาที
บอกพี่ไม่ได้ทำอะไรนะพี่ครับ
กูอยากได้ของ
ช่วยกันครับช่วยกัน
ไม่ ไม่เอาโทรศัพท์มาชาร์จอยู่ที่ทำงาน
อ่าได้ครับแม่โทรศัพท์มาชาร์จแม่โทรศัพท์มาเล่น นะครับ คิดได้คิดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติคิดดีคิดอย่างพอเพียง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับรับผิดชอบต่อบทบาทอ่าจบแล้ว กลับไปนั่งที่ครับผม
มึงอย่ามาลอง มึงอย่ามาลอง มึงอย่ามาลองกูบอกหลายทีแล้ว
มาครับครบแล้วพอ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 แล้วหมดเวลาแล้ว
ไม่โอย
ไม่โผล่เหรอ ไม่ไม่โผล่หยย ไม่โผล่หยย
ไม่ขโมย
ไหนใครใครปากกาสีดำ
ไม่โผล่หยย
เสร็จกูแล้ว
อันนี้มีไม่เล่นโทรศัพท์ผู้อื่น ผู้ ผู้อื่น
กายเสร็จกูแล้วกายฟังกูแล้ว
มากี่เสือครับ
ผู้อื่น
กาย
อืม
กาย
อันนี้มีอะไรโอ้อันนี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 ้น่าสนใจครับข้อนี้ คิดดีเขาบอกว่าไม่ขโมยของคนอื่น ไม่ขโมยของคนอื่น
อื่นครับอื่นครับคุณครับผมรีบผมรีบ
ส่วนการไม่ทำร้ายเป็นของคนอื่น อ่ามานับจำนวนครับนับจำนวนคิดได้ได้กี่ข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข้อครับนะเก้าข้อรวมของคุณครู คิดดีครับได้กี่ข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าข้อ คิดเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
ไม่ ลวกกัน ไม่ลวก เออไม่ลวกกันบ้าน
อ่า
ไม่ลวกกันบ้าน
ไม่
นั่งเงียบๆดิ
ไม่ลวกการบ้านเพื่อน
นั่งเงียบๆดิ
ไม่ใช่เรื่องอะไม่ลวกการบ้านเพื่อน
เรียกแล้วเนี่ย
หิวก๋วยเตี๋ยว
ปล่อยแก๊สมาอยู่
ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตน
อ่า
ไม่พาไม่เอาผลประโยชน์ส่วนตน
นะครับ ไม่เอาคน นะครับอ่ะมาดูครับอ่ะคิดได้คิดได้ช่วยกันนำเสนอหน่อยคิดได้มีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งสองสามหนึ่ง
จริงแน่เลยว่าอยู่นะ
ไม่ลอกข้อสอบ ไม่
ทำร้ายผู้อื่น ไม่ขโมยเครื่องเขียน ไม่ขโมยของผู้อื่น ไม่เอาของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง ไม่เอาของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่เล่นโทรศัพท์ผู้อื่น ไม่แอบดูผู้อื่นเข้าห้องน้
อันนี้ข้อนี้เสี่ยงเป็นโรคจิตหน่อยๆแล้วนะครับ
ำไม่เอาโทรศัพท์มาชาร์จที่ที่ทำงาน
อ่าคิดดี มาเร็วคิดดีห้าข้อมีอะไรบ้างครับคิดดีหนึ่งสองสาม
ไม่ขโมยของคนอื่น
ใจเย็นๆข้อหนึ่ง
เปลี่ยนจากการ
เปลี่ยนจากการลอกกะ
ลอกข้อสอบเป็น
เป็น
คิดเองและให้เพื่อนติวข้อสอง
ไม่ขโมยของคนอื่น
ไม่ขโมยของคนอื่น
เก็บของได้ให้เอาไปคืน
เก็บของได้ให้เอาไปคืน
ไม่ทำร้ายคนอื่น
ไม่ทำร้ายคนอื่น
ไม่เอา
ของคนอื่นมาเป็น
ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะครับคิดเป็นคิดเป็นอ่านำเสนอคิดเป็นหน่อยครับหนึ่งสองสาม
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนถามครูถามเพื่อน
ไม่เห็นแก่ตัว
ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ ตัวเออตัวอยู่ตัวอยู่ตัวอยู่โอเค ไม่
ไม่
ไม่ลวกการบ้านเพื่อน
ไม่ลวกก๋วยเตี๋ยวในขณะเรียน
บอกได้รีบเขียน
ไม่อะไรต่อมาครับ
ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วน
ไม่เห็นประโยชน์
ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตน
ผู้ช่วยไม่นานไม่นานอยู่
ไม่อะไรเนี่ย
ไม่เอาผลประโยชน์ส่วนรวม
เขียนว่าอะไรกัน ไม่เอาผลประโยชน์ส่วนรวมตอบแทนบุญมาตอบแทนบุญคุณ
ไม่เอาผลประโยชน์ส่วนรวมมาตอบแทนบุญคุณส่วนตนนะครับอ่าถือว่าถูกทุกข้อเลยต่อไปครับ ใครคุณครูมี คุณครูมี สัตว์อยู่สามตัว คุณครูมีสัตว์อยู่สามตัว ตัวแรกครับ ตัวแรก สุนัข ตัวที่สอง ช้าง ตัวที่สามสิงโต
เลือกแมว เลือกแมวจะเอาแมว
จะเอาแมว
แมวใหญ่ไง
หมาหมา
น่ากลัวจะเอาแมว อ้าวแมว แมวเว้นไว้เพราะว่าแมวเป็นชื่อแม่เพื่อน อ่ะใครเลือกสุนัขยกมือขึ้นหนึ่งสอง สองคนไปแล้วเหรอสาม
เดี๋ยวกูช่วย
เย้มือลงอยู่ด้วยกันนะครับใครเลือกช้างยกมือขึ้น
อะไรคะ
ใครเลือกช้างครับยกมือขึ้น อ่าเปิดแฟนครับอยู่ด้วยกันใครเลือก สิงโตยกมือ
มึงยกเลยเมื่อกี้มึงทำท่า
เออ ก้ำกึ่งอยู่กับสิงโตครับเรียนเชิญครับอ่าเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มครับเข้ากลุ่ม
ใครสิงโตถึงแดนได้
อ่านับหนึ่งถึงสามครับเข้ากลุ่มครับกิจกรรมต่อไปเชิญเข้างานครับ
ไม่ทำคนได้
คุณครูจะกำหนดให้สุนัขเป็นคิดได้ สุนัขเป็นคิดได้ ช้างเป็นคิดดี ส่วนสิงโตเป็นคิดเป็น
เอาอีกแล้วโอ้
ครูอยากให้พวกเราช่วยกันระดมความคิดว่า เราจะเลือกข้อไหนพฤติการใดครับที่สะท้อนความเป็นคิดได้คิดดีคิดเป็นที่สุดครับออกมาติ๊กครับนับหนึ่งถึงสามหนึ่ง
เว้ย
สอง
ไม่ขโมยของคนอื่น
สาม
แซม
อ่า
ไม่เอาของผู้อื่นของผู้อื่นเป็นของตนเอง
อันถึงจะมีนายเลย
อืม
แซม
อันนี้คืออันนี้คือสติ๊กหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยใช่ไหมอ่าโอเค โอเคครับโอ้เมื่อกี้ยังไม่ได้แจกรางวัลเลยเดี๋ยวแจกรางวัลท้ายคาบนะครับเดี๋ยวแจกรางวัลท้ายคาบ อ่ะโอเค เมื่อกี้นี้คิดดีบอกว่าสิ่งที่สะท้อนการคิดดีให้ดีที่สุดคือเปลี่ยนจากการลอกข้อสอบเป็นคิดเองและให้เพื่อนติวเพราะอะไรลูก
เพราะว่าเราเวลาที่ไม่มีเพื่อนอยู่เราจะได้ทำเองเป็น
เออเพราะว่าเวลาที่ไม่มีเพื่อนอยู่เราจะได้ทำเองได้ใช่ไหมครับอ่ะคิดเป็นคิดเป็นคิดเป็นเลือกข้อไหนเนี่ย
ตั้งใจเรียนครับ
ตั้งใจเรียนถามครูถามเพื่อนเพราะอะไรครับ
เพราะว่า
ว่าจะได้ทำเป็นครับโอ้ยจะได้ไม่ต้องไป รบกวนเพื่อนครับ
อ่าไม่ต้องรบกวนเพื่อนใช่ไหมครับเราต้องรู้จักหัดศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเองโอเคอ่าคิดได้ คิดได้เลือกอะไรครับคิดได้
ไม่เอาของมาเป็นของตัวเอง
ไม่เอาของผู้อื่นมาเป็นของของตนเองเพราะอะไรครับ
เพราะเรา
ถ้าเพราะว่าถ้าเขาเพราะถ้าเราเอาของเขาไปเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้ครับ
เออเพราะว่าถ้าเราเอาของเขามาเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้เงินบาทหนึ่งมีคุณค่าไหมลูก
มี
มีถ้าเกิดมีของห้าบาท ถ้าเกิดมีของห้าบาทมีเงินสี่บาทซื้อได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้คุณครูมอบรางวัลให้กับคนที่ให้เหตุผลดีนะครับอ่าขอบคุณครับ
ธันวาครับธันวาด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ธันวาด้วยครับ
ครูลืมที่ผม
ล้างกันยังไงไม่
ทำอะไร
ครับ
ธันวาด้วยครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นการคิดดีคิดได้ คิดเป็น คิดได้ คิดดี คิดเป็น เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ต้องเริ่มจากไหนลูก
เรื่องจาก
ตัวเราเองนะครับ เราเปลี่ยนแปลงคนอื่นหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายกว่ากัน เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายกว่ากัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเริ่มปรับที่ตัวเราเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้กลับไปทบทวนเรื่องนี้นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ทำความเคารพ
ขอบคุณ